โอ้ยกแบบนี้เลยบ่ครับ แบบนี้บ่ครับสามอ๋อสามอ๋อสาม
รวม
รวมเป็นแปดครับ
ตัวนี้ล่ะ
สาม
อ่าตัวนี้ล่ะ
สามครับ
มันรวมกันล่ะ
เป็นแปดครับ
โอ้
สาม สามแปด
หายอย่างนี้สามแปด เดี๋ยวคนดูกับงงอีก
ขอให้โป๊ะเด้อขอให้โป๊ะโป๊ะปะปะเด้อ
ครับ
ปังเด้อ ถ้าว่าสิให้อีหลีกัดชอบอีกสักครั้ง
อืม
โอ้ยแปดสาม
โอ้
โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตังอาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอาหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เม รัญจามหาลาโภปิโยนาคังคันธาปันทัง นะโมตัสสะแก้วจุฬาเทวีเถิงท่านเทหายองค์เจ้าดวงแก้วทั้งสาม ย่อพนมแก้ววันท่าท่านท่ามาลาบูชายอดแก้วอันประเสริฐ สัพพัญญูผู้เป็นเข้าได้ตรัสรู้สยมผู้เด่นเด่นทั่วลา โอมสีสีวันท่าขอพรมหานาโคสีสุโธพ่อเฒ่าประเสริฐ ให้เกิดมงคลมหัศจรรย์ในทั่วลาสำเร็จในกิจดังพรนั้นด้วยฤทธาบารมีธรรมรักษาแคล้วคลาดปราศจากอุบาย โอมสีสีวันท่ามหานาคาแสนสิริจันท ผู้ประเสริฐเลิศล้ำพระแก้วพุทโธ พรนั้นล้ำคำพรอันประเสริฐจงบังเกิดให้แด่ท่านทุกอย่างสำเร็จ โอมสิทธิอิทธิศักดิ์สิทธิ์มโนแก้วบุญบารมีโอแสนสิริจันทราสาธุ พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ
ดูมือครับดูมือ สามแล้วเป็นสามแล้วสาม ดูมือดูมือดูมือ สาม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 อะไรเนาะ สามห้าสามห้า สามห้า สามห้า แปด สามห้าแปด นะ จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว สามสามมาแล้วสามมาแล้วห้า สามห้า เจ็ดสามห้าเจ็ด นะ รถ แปดสาม
ามอ่ะ ได้ยินทุกคนแล้วครับว่าแปดสาม
แปดสาม
นี่สนมเอกครับนี่สนมเอกก็รำสวยนะครับสนมเอก
ตะโกนอีกเทื่อนึงนะบอกนะ ตะโกนนะปีหยางเลขได้ เลขได้ แปดสาม
พอพอ
มา สิพันละนาบังเมืองอีสานกำไฟใจศรัทธา ยึดมั่นนำไทย
ตัวไหนเนาะแปดสามบอกครับ
จำได้บ่น้อเมื่อกี้ว่ายกมือให้ตัวใดแน่เนาะครับ อืม สาม
สาม
สามแปด
สามแปด
แปดครับ
สามแปด โอ้ยกแบบนี้เลยบอกครับแบบนี้บอกครับ
ตรงนี้
สามอ๋อสามอ๋อสาม
รวม
รวมเป็นแปดครับ
แปด
ตัวนี้ล่ะ
สาม
อ่าตัวนี้ล่ะ
สามครับ
แต่ว่ารวมกันล่ะ
เป็นแปดครับ
แปด
โอ้
สาม
ตัวสามแปดสามห้าสามห้า
สามแปด
สามหายอย่างอีกสามแปด
มีน้ำไหม
เดี๋ยวคนดูก็งงอีก
มีขวดน้ำไหม มีน้ำเปล่าไหม
ไม่น้ำเปล่า
มันเปล่า ไหนโอ้หนูหนูหนูไปเอานู่นเอาครับ
สามแปดครับ
องค์องค์อย่างเนาะนี่ลงนี่เนาะ
นี่เนาะ
โอ้ย มากับบรู้ว่าองค์หยังมาหอดกะสิสวมเลย
สวมเลยบอก
ครับ
ขอให้เป่าเป่าเด้
ไอ้ตรงตรง
อขอให้เป่าเป่าปะปะเด้อ
ครับ
ปังปังเด้
ถูก
อ
แต่
ถ้าว่าสิให้อีหลีก็ซ้อมอีกสักครั้ง
อืม
โอ้ย
อืม
แปดสาม
โอ้
เออ
โอ้ แปดสาม
แปดสาม
โอ้ย โอ้ยพอดีใจน้ำละลูก
ครับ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 
ดีใจแล้ว